ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยเป็นที่สุด ด้วยกาย วาจา ใจ ขอน้อมขอขมาต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ต่อเทพเทวาทุกชั้นฟ้า ครูบาอาจารย์ บิดามารดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จงตั้งจิตให้มั่น ให้ลมหายใจของท่าน เปิดรับพลังแห่งจักรวาล ณ ขณะนี้เราจะขอขมาทุกสิ่ง ข้าพเจ้าขอเชิญพลังแห่งแสงทอง แห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครอบคลุมดวงจิตนี้ เพื่อชำระล้างทุกกรรม ทุกเวรทุกคำผิด ที่เคยล่วงเกิน ข้าพเจ้าขอน้อมกายวาจาใจ กราบขอขมาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หากเคยล่วงเกินด้วยความประมาท ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอท่านได้โปรดอโหสิกรรม อหังวันทามิพุทธัง อหังวันทามิธัมมัง อหังวันทามิสังฆัง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเนิ่นนาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอท่านจงเปิดหัวใจ ยอมปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวง นะโมพุทธายะ ปัทมังสรณังคัจฉามิ ทุติยังสรณังคัจฉามิ ตติยังสรณังคัจฉามิ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเนิ่นนาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอท่านจงเปิดหัวใจ ยอมปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวง นะโมพุทธายะ ปัทมังสรณังคัจฉามิ ทุติยังสรณังคัจฉามิ ตติยังสรณังคัจฉามิ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเนิ่นนาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอท่านจงเปิดหัวใจ ยอมปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวง นะโมพุทธายะ ปัทมังสรณังคัจฉามิ ทุติยังสรณังคัจฉามิ ตติยังสรณังคัจฉามิ ขอทุกคำผิดกลายเป็นพลังบุญ ขอทุกหนี้กรรมถูกชำระด้วยแสงแห่งความเมตตา ขอให้เส้นทางชีวิตใหม่ของเราเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง เหมือนแม่น้ำทองที่ไหลหลั่งไม่สิ้นสุด พุทโธ ธัมโม สังโฆ อโหสิกัมมัง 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 จากนี้ไป พลังจักรวาลแห่งบุญจะปกป้องและหล่อเลี้ยงดวงจิตของท่าน ความมั่งคั่ง ความโชคดี ความสุข จะเดินทางมาหาท่านอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จงเปิดใจและรับไว้ สัพเพสัตตา สุขีโหนตุ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อัพยาปัชชาโหนตุ นะโมพุทธายะ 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยเป็นที่สุด ด้วยกาย วาจา ใจ ขอน้อมขอขมาต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ต่อเทพเทวาทุกชั้นฟ้า ครูบาอาจารย์ บิดามารดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จงตั้งจิตให้มั่น ให้ลมหายใจของท่านเปิดรับพลังแห่งจักรวาล ณ ขณะนี้เราจะขอขมาทุกสิ่ง ข้าพเจ้าขอเชิญพลังแห่งแสงทอง แห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครอบคลุมดวงจิตนี้ เพื่อชำระล้างทุกกรรม ทุกเวรทุกคำผิดที่เคยล่วงเกิน ข้าพเจ้าขอน้อมกายวาจาใจ กราบขอขมาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หากเคยล่วงเกินด้วยความประมาท ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอท่านได้โปรดอโหสิกรรม อหังวันทามิพุทธัง อหังวันทามิธัมมัง อหังวันทามิสังฆัง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเนิ่นนาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอท่านจงเปิดหัวใจ ยอมปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวง นะโมพุทธายะ ปัทมังสรณังคัจฉามิ ทุติยังสรณังคัจฉามิ ตติยังสรณังคัจฉามิ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเนิ่นนาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอท่านจงเปิดหัวใจ ยอมปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวง นะโมพุทธายะ ปัทมังสรณังคัจฉามิ ทุติยังสรณังคัจฉามิ ตติยังสรณังคัจฉามิ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเนิ่นนาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอท่านจงเปิดหัวใจ ยอมปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวง นะโมพุทธายะ ปัทมังสรณังคัจฉามิ ทุติยังสรณังคัจฉามิ ตติยังสรณังคัจฉามิ ขอทุกคำผิดกลายเป็นพลังบุญ ขอทุกหนี้กรรมถูกชำระด้วยแสงแห่งความเมตตา ขอให้เส้นทางชีวิตใหม่ของเราเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง เหมือนแม่น้ำทองที่ไหลหลั่งไม่สิ้นสุด พุทโธ ธัมโม สังโฆ อโหสิกัมมัง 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 จากนี้ไป พลังจักรวาลแห่งบุญ จะปกป้องและหล่อเลี้ยงดวงจิตของท่าน ความมั่งคั่ง ความโชคดี ความสุข จะเดินทางมาหาท่านอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จงเปิดใจและรับไว้ สัพเพสัตตา สุขีโหนตุ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อัพยาปัชชาโหนตุ นะโมพุทธายะ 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยเป็นที่สุด ด้วยกาย วาจา ใจ ขอน้อมขอขมาต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ต่อเทพเทวาทุกชั้นฟ้า ครูบาอาจารย์ บิดามารดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จงตั้งจิตให้มั่น ให้ลมหายใจของท่านเปิดรับพลังแห่งจักรวาล ณ ขณะนี้เราจะขอขมาทุกสิ่ง ข้าพเจ้าขอเชิญพลังแห่งแสงทอง แห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครอบคลุมดวงจิตนี้ เพื่อชำระล้างทุกกรรม ทุกเวรทุกคำผิดที่เคยล่วงเกิน ข้าพเจ้าขอน้อมกายวาจาใจ กราบขอขมาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หากเคยล่วงเกินด้วยความประมาท ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอท่านได้โปรดอโหสิกรรม Ahaṃ vandāmi buddhaṃ. Ahaṃ vandāmi dhammaṃ. Ahaṃ vandāmi saṅghaṃ. เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเนิ่นนาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอท่านจงเปิดหัวใจ ยอมปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวง Namo buddhāya. Paṭhamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyaṃ saraṇaṃ gacchāmi. เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเนิ่นนาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอท่านจงเปิดหัวใจ ยอมปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวง Namo buddhāya. Paṭhamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyaṃ saraṇaṃ gacchāmi. เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ติดตามข้าพเจ้ามาเนิ่นนาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอท่านจงเปิดหัวใจ ยอมปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวง Namo buddhāya. Paṭhamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ขอทุกคำผิดกลายเป็นพลังบุญ ขอทุกหนี้กรรมถูกชำระด้วยแสงแห่งความเมตตา ขอให้เส้นทางชีวิตใหม่ของเราเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง เหมือนแม่น้ำทองที่ไหลหลั่งไม่สิ้นสุด Buddho dhammo saṅgho ahosi kammaṃ. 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 Buddho dhammo saṅgho ahosi kammaṃ.
Buddho dhammo saṅgho ahosikammaṃ. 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 จากนี้ไป พลังจักรวาลแห่งบุญจะปกป้องและหล่อเลี้ยงดวงจิตของท่าน ความมั่งคั่ง ความโชคดี ความสุข จะเดินทางมาหาท่านอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จงเปิดใจและรับไว้ Sabbe sattā sukhī hontu. Sabbe sattā averā hontu. Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. Namo buddhāya. Namo buddhāya. Namo buddhāya.